ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยมธรรมะสวัสดี ตอนนี้ พุทธะเองมาเพื่อ จะขอบิณฑบาต ชีวิตมันอัตคัดมากนะคุณโยม มาตอนนี้ขอบิณฑบาตนี่บิณฑบาตอะไร ชีวิตอัตคัดมากนี่ชีวิตอัตคัดมากเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาอธิบายให้คุณโยมเข้าจิตเข้าใจตรงนี้เลยทีเดียว ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนว่าชีวิตอัตคัดมากนั้นเป็นอย่างไร มาดูพุทธะในพุทธภูมินี่นะ พุทธะธาตุไฟนี่ มีชีวิตนี่ ไม่ได้อัตคัดนะ ชีวิตอัตคัดไม่ใช่ชีวิตของพุทธะ แต่เป็นชีวิตของญาติโยม ชีวิตญาติโยมที่มาอยู่ในยุคที่เป็นยุคของโควิดนี่แหละ คนที่มีเงินมีทองแล้วก็ไม่เดือดร้อน แต่คนที่ต้องทำมาหากินนี่เดือดร้อน โดยเฉพาะเวลาที่เกิดการ ล็อกดาวน์ ไม่ให้ออกมาค้าขาย หรือค้าขายได้แต่ไม่ให้นั่ง มารับประทานมันอาจจะขาดนะอย่างนี้นะมันลดลงรายได้มันลดลงการค้าการค้ามันไปไปไปไม่รอดเลยทีเดียว ในชีวิตอัตคัดนี่เป็นชีวิตของญาติโยม ไม่ใช่ของพุทธะพุทธะเนี่ยอยู่สุขสบายแล้ว อยู่สุขสบายเอามากมากก็เพราะว่า อยู่ใน นิพพานนี้ จิตมันสงบร่มเย็นและเป็นสุข แต่ชีวิตอัตคัดเป็นของคุณโยม ส่วนคุณโยมที่มีเงินมีทองเขาไม่อัตคัดด้วยอ่านั่นก็เพราะว่าเขาทำบุญ มาดีสะสมบุญบารมีของเขานั้นมาดี แต่ว่าก็ต้องช่วยเหลือ กัน ดังนั้นพุทธะจึงออกมาบิณฑบาต บิณฑบาตนี่บิณฑบาตอะไร บิณฑบาตของพุทธานี่บิณฑบาตก็ขอให้ญาติโยมได้ใส่บาตร การใส่บาตรครั้งนี้ก็คือ การออกมารับวัคซีนกัน ออกมาให้มากๆออกมาให้เร็วด้วยออกมาให้เร็วมารับวัคซีนกัน นี่ มารับวัคซีนเป็นการใส่บาตรให้กับพุทธะ อย่างนี้นะคุณโยมนี่ขอบิณฑบาตเถอะ อย่าได้กลัวเลย นะ อืม คนเรานี่ ถ้าเกิดว่าเรากลัว มันก็ถูกละเพราะเรายังมีกิเลสมีตัณหามีอุปาทาน ใครๆก็อยากจะปลอดภัย เราก็อยากจะปลอดภัย แต่ถามว่าชีวิตของเรานี่ มันปลอดภัยได้จริงหรือเปล่า มันมีความเสี่ยงนะ รับวัคซีนมีเสี่ยงแต่เสี่ยงไม่มาก เท่ากับใช้ชีวิตทำมาหากินต้องออกไปพบปะผู้คนนะ เราต้องออกไปพบปะผู้คนไปทำมาหากินเสี่ยงต่อการติดโควิด เมื่อติดโควิดก็เสี่ยงต่อการตาย เสี่ยงมากกว่า รับวัคซีนรับวัคซีนเสี่ยงน้อยกว่า เราจะเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อย ตอนนี้นี่บิณฑบาตขอให้มารับวัคซีนกันมากๆนี่ไม่เท่าไหร่ต้องบิณฑบาตกับคนที่ พูดไม่ดีนะกล่าวหาว่าการรับวัคซีนนี่ไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะ คุณโยมพิจารณา คุณโยมพิจารณาคนที่ว่ากล่าวอย่างนี้เขามีชีวิตสุขสบายแล้ว เขาไม่ต้องไปทำมาหากินลำบากลำบนอะไรแล้ว นี่เขามีชีวิตสุขสบายมีเงินมีทองใช้จ่ายอยู่ ไอ้เรานี่มันเป็นหนี้เป็นสินมี ปัญหาเรื่องของการประกอบอาชีพ ต้องพบปะผู้คน คนที่เขามีแล้วเขามั่งมีสีสุขแล้วเขาไม่จำเป็นต้องออกไปหาใครก็ได้เขาก็ไม่ต้องเสี่ยงเขาจะไม่รับวัคซีนเขาจะอยู่ธรรมดาของเขา ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็มีกินมีใช้ เขาก็พูดได้ละงานนี้ว่าวัคซีนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ ต้องขอบิณฑบาตละคุณโยมเลิกพูดเสียนะกล่าวหาเรื่องของวัคซีนนี่เลิกพูดเสีย นี่ ตอนนี้บิณฑบาตต่อไปอีก บิณฑบาตนะ อย่าได้แต่สวดมนต์ละนะ การสวดมนต์ไม่ได้ช่วยอะไร บิณฑบาตนี่ขอให้ออกไปบิณฑบาตก็คือไปโปรดให้ญาติโยมนี่แหละ ได้มารับวัคซีนกันมากๆนะบิณฑบาตจริงๆไปบิณฑบาตให้ญาติโยมได้ใส่บาตรโดยการออกมารับวัคซีน ไปช่วยประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ อย่างนี้สำคัญ นี่ก็ให้บิณฑบาตและอย่าเอาแต่สวดมนต์ ตามธรรมชาติของโลกแล้ว มันก็เหมือน ระฆังคว่ำ ถึงเวลามันหมดไปเอง แต่โควิดนี่รอให้มันหมดไปไม่ได้ เพราะผลกระทบนี่ถ้าเรามัวแต่รอ เราสวดมนต์ไปนานๆเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็จางลงใช่ละมันถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยสวดมนต์เลยตอนโรคมันจะจางเราไปสวดมนต์ มันก็หายสิ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะมนต์เพราะคาถาเข้าใจผิด เป็นผู้ไม่มีปัญญา ผู้มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงแล้ววัคซีนนี่มันเกิดจากไวรัส มันเป็นไวรัสนะ มันไม่รู้ด้วยล่ะ มันก็อยากเอาชีวิตของมันรอดอยู่ ก็เบียดเบียนชีวิตของมวลมวลมนุษย์นี่แหละ เราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราก็ไปสวดมนต์ มันไม่จางไม่หายหรอกคุณโยม นี่ ต้องทำอย่างนี้ออกไปนะชวนกัน รับวัคซีนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณออกไปบิณฑบาตให้โปรดให้มารับวัคซีนกันเยอะๆนี่อย่างนี้คนกลัวเขามีอยู่ก็ช่วยสนับสนุนทางด้านจิตวิญญาณให้เขาได้หายกลัวคลายจากความกลัวไปได้บ้าง ให้ธรรมะให้เขาได้หายกลัวกันไปบ้าง นี่อย่างนี้ วัคซีนนี่ไว้แก้กับไวรัสโดยตรง มีการพิสูจน์แล้วเราอยู่กับปรมัตถ์เราอยู่กับความเป็นจริง พุทธะจะต้องบิณฑบาต กับท่านที่ชอบเอาแต่สวดมนต์สวดมนต์อย่างนี้นะ มันไม่ได้ช่วยอะไร ต่อมา บิณฑบาต กับญาติโยมนะที่เป็น คนดังนะ ที่เป็นคนดังนะช่วยกันประโคมข่าวไปเลย ดึงเข้ามาดึงประชาชนที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่นะให้ช่วยกันรับวัคซีนเยอะๆเราเป็นคนดังเราเป็นดารา ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ปล่อยไว้นี่เศรษฐกิจมันยิ่งทรุดทรุดแล้วมันกลับคืนยาก นี่ก็ช่วยกันละมารับวัคซีน ถ้าเรามีชื่อมีเสียงก็ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามารับวัคซีน ออกมานี่ประชาสัมพันธ์แต่ต้องบอกให้ถูกด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน วัคซีนนี่ถ้าเกิดว่าจะรับอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลข่าวสาร ก็ให้ไป ถามเอากับผู้เชี่ยวชาญนี่ พวกนักวิทยาศาสตร์ เขามีความเชี่ยวชาญ เขามีการศึกษามีการวิจัย เราเป็นดาราเราออกมาประชาสัมพันธ์ชวนเชิญได้ แต่ถ้าเรื่องอะไรที่เป็นองค์ความรู้มากๆเราก็บอกญาติโยมให้สอบถามกับผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญนะผู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆนะในการเรื่องในเรื่องของการควบคุมโรคนะกับพวกแพทย์นะ พวกนายแพทย์พวกศาสตราจารย์นายแพทย์พวกนักวิชาการที่ทำเกี่ยวกับพวกวัคซีน อะไรต่างๆนี่ เขามีความรู้ดีเขาจะได้บอกข้อดีข้อเสียได้ถูกต้อง นี่ถ้าหากว่าเรา ดาราออกมาช่วยกัน ประชาชนออกมาช่วยกันมารับวัคซีนอย่างนี้นะ แล้วอีกหน่อยนะโรคมันซาลง นี่เป็นข้อดีด้วย นะจะได้เห็นว่าประเทศไทยน่าอยู่ขนาดไหน เราชาวไทยช่วยกันดีแล้วขนาดไหน นี่นะ ช่วยกันอย่างนี้คนละไม้ละมือ อย่างนี้ล่ะดีที่สุดเลย อ้าว คราวนี้มาถึงญาติโยมที่เข้ามาฟังพุทธานี่ ก็ช่วยละบิณฑบาตละคุณโยมช่วยแชร์ไปหน่อย ช่วยแชร์ให้ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้รู้ ว่าพุทธะขอออกมาบิณฑบาตอย่างนี้ นี่ การแชร์ก็เป็นการใส่บาตรให้พุทธะเหมือนกันได้บุญเหมือนกัน อย่าได้มีจิตที่เป็นอกุศลจิต ตอนนี้ต้องเจริญกุศลจิตช่วยกันล่ะ อย่าได้คิดอะไรที่เป็นอกุศล เพราะถ้าคิดเป็นอกุศลนี่บางคน เห็นวิดีโอตั้งแต่ต้นก็จิตเป็นอกุศลไปตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ได้ช่วยคิดที่จะพิจารณาให้ท่องแท้ว่า จิตของพุทธะบริสุทธิ์แล้ว ก็เพียงแต่ว่าอยากจะมาเป็น ผู้ที่ช่วยสนับสนุน อยู่ด้วยกันณปัจจุบันขณะนี้ณโลกยุคปัจจุบันนี้ ใครทำอะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันส่งเสริมกันเพื่อให้ปัญหาทุกอย่างมันจบลงได้เร็ว เศรษฐกิจอะไรต่างๆการประกอบสัมมาอาชีพจะได้กลับมา จะได้พอคลายจากทุกข์ได้บ้างอย่างนี้นะคุณโยม เอาละท่านใดที่ช่วยพุทธะแชร์นี่ก็ขอให้ได้บุญได้กุศล พุทธะก็ขอมาบิณฑบาตอย่างนี้นะคุณโยม เอาละ เอาวิดีโอนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะมาทำบุญใส่บาตรกับพุทธะโดยการไปรับวัคซีนนะคุณโยม ขอให้คุณโยมที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะท่านใดออกมารับวัคซีนก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญขอให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานถ้าหากว่ายังไม่ได้มรรคผลนิพพาน ก็ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ด้วยกันทุกท่านทุกผู้ทุกคนทุกนามเทอญ เจริญพรสาธุสาธุสาธุ